สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับจากอิทธิพลของดาวพฤหัสที่จะย้ายเข้ามาอยู่ในราศีพฤษภซึ่งเป็นภพเรือนที่เกี่ยวกับคำว่าลาภะของชาวลัคนากรกฎเนี่ยจริงๆต้องบอกนะครับว่าเป็นปีที่ดีเลยนะครับก็แค่จะมีเรื่องของดีมากดีน้อยก็แล้วแต่บุคคลเท่านั้นเองนะครับรายละเอียดเป็นอย่างไรเราไปติดตามกันครับ สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ในคลิปนี้นะครับเราจะอธิบายถึงอิทธิพลของชาวลัคนาราศีกรกฎที่ได้รับจากการที่ดาวพระพฤหัสเขาย้ายมาอยู่ในราศีพฤษภในภพเรือนที่ชื่อว่าลาภะของคุณเนี่ยนะครับดาวพฤหัสเวลามาอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าลาภะเนี่ยเขาเรียกว่าดาวพฤหัสมาเป็น 11 กับลัคนาเขาเรียกว่าการได้สิงหเกณฑ์ซึ่งมันเป็นจุดที่ดีแหละดาวพฤหัสเองก็เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของความสมบูรณ์นะครับเป็นดาวใหญ่เป็นดาวที่เป็นสุภเคราะห์ดาวดีดาวความสมบูรณ์ดาวพฤหัสถูกแปลเป็นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของความรู้สติปัญญาการเรียนรู้ดาวพฤหัสถูกแปลเป็นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเวลาดาวพฤหัสมาอยู่ในช่องโชคลาภที่แปลว่าลาภผลความสำเร็จมันก็จะแปลว่าคุณก็จะมีความสำเร็จกับการเรียนรู้อะไรได้ดีคุณก็จะมีความสำเร็จกับการที่จะคิดอ่านวิเคราะห์อะไรต่างๆได้ดีคุณก็จะมีความสำเร็จกับการที่ผู้หลักผู้ใหญ่มามีส่วนช่วยให้เกิดความสำเร็จอะไรต่างๆได้ดีอันนี้แน่นอนมันอยู่ในมุมที่ดีเลยนะครับคราวนี้ดาวพฤหัสต้องมาเจอกับดาวมฤตยูก็อาจจะเพิ่มนะครับเรื่องของการเรียนรู้ของคุณนอกจากเรียนรู้อะไรต่างๆแล้วอาจจะได้เรียนรู้อะไรที่มันเป็นศาสตร์แปลกๆก็ได้นะครับคือพฤหัสกับมฤตยูเนี่ยเขาเรียกคู่ครูวิเศษอ่ะบางทีก็อาจจะมีโอกาสกับการได้เรียนศาสตร์แปลกๆด้วยนะครับหรือถ้ามองดาวมฤตยูเป็นเรื่องของ IT หรือเทคโนโลยีเนี่ยซึ่งดาวเนี่ยมาอยู่ในช่องโชคลาภของคุณก่อนหน้านี้แหละเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณทำอะไรเนี่ยการที่เอาเรื่องของ IT เทคโนโลยีมันมีส่วนกับการช่วยส่งเสริมให้เกิดลาภผลของคุณได้ดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นเรื่องดีที่คุณจะได้ต้องไปเรียนรู้เพื่อให้เกิดความสำเร็จกับเรื่องของการนำเอา IT เทคโนโลยีมาช่วยส่งเสริมให้เกิดความสำเร็จอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าจะมีโอกาสที่ดีที่คุณจะเรียนรู้ได้ดีนะครับคราวนี้มาดูดาวพฤหัสก็ทำหน้าที่เป็นเจ้าของ2ความหมายนะครับ2ช่องนี้ช่องหนึ่งก็คือคำว่าสุภะที่แปลว่าความเจริญชื่อเสียงความสะดวกสบายเรื่องของการได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมนะครับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาดาวสุภะมาอยู่ในคำว่าลาภะมันก็จะเป็นปีที่คุณมีเกณฑ์กับการจะมีชื่อเสียงคุณมีเกณฑ์กับการจะได้รับการสนับสนุนได้รับการให้เกียรติได้รับเกียรติรางวัลอะไรต่างๆนะครับได้รับการสปอนเซอร์อะไรต่างๆนะครับสนับสนุนได้ดีอันนี้ในมุมที่ดีเลยนะครับส่วนดาวพฤหัสอีกความหมายหนึ่งทำหน้าที่เป็นคำว่าอรินะครับซึ่งถ้าในมุมดีเนี่ยอริแปลว่าปัญหา อุปสรรคแปลว่าการแข่งขันแปลว่าการสอบเพราะฉะนั้นคุณก็จะมีเกณฑ์กับการจะแข่งขันการสอบอะไรที่มันก่อให้เกิดความสำเร็จได้ดีนะครับปัญหาอะไรต่างๆแข่งประกวดอะไรต่างๆก็จะมีเกณฑ์กับการชนะได้นะครับหรืออริอาจจะแปลว่าหนี้สินถ้าอยากเป็นหนี้ก็จะมีโอกาสกับการได้เป็นหนี้นะครับแต่ในมุมที่อาจจะมองว่าถ้าจะเป็นมุมไม่ดีอริอาจจะแปลว่าศัตรูคู่แข่งนะครับปัญหาอะไรแบบนี้ดาวมาอยู่ในช่องโชคลาภมันแปลว่าก็จะมีปัญหาหรือมีศัตรูโดยไม่ต้องดิ้นรนนะครับก็อาจจะเป็นไปได้จากการที่คุณมีเกณฑ์กับการเจริญเติบโตมันก็จะมีคนไม่พอใจมีคนที่รู้สึกแอบไม่พอใจเป็นคู่แข่งก็เหมือนกับมันก็จะมีปัญหาหรือมีอริมีศัตรูได้โดยไม่ต้องดิ้นรนเพราะมันไปอยู่ในคำว่าลาภะอยู่แล้ว ส่วนถ้ามองว่าถ้าปีนี้สำหรับบางคนที่ดาวพฤหัสในทางทักษะเป็นกาลกินีจรก็อาจจะมีผลเช่นบางทีการจะได้รับการสนับสนุนนะครับโดยง่ายๆเลยเนี่ยแต่บางทีมันก็จะมีเรื่องให้จุกจิกอยู่ก่อนที่จะได้รับการสนับสนุนหรือบางทีการสอบการแข่งขันอะไรต่างๆก็จะมีความจุกจิกมีความยุ่งยากก่อนที่จะสำเร็จก่อนที่จะผ่านไปได้ก่อนที่จะ เจอเรื่องของการชนะอะไรต่างๆนะครับมันก็จะมีความจุกจิกเพิ่มเข้ามาเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกในเบื้องต้นว่ามันเป็นปีที่ขึ้นอยู่กับว่าดีมากหรือดีน้อยก็อาจจะไปดูในเรื่องของพื้นดวงของชาวลัคนากรกฎของคุณเองด้วยว่าในพื้นดวงของคุณเองเนี่ยดาวพฤหัสเดิมมีความแข็งแรงไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดดาวพฤหัสเดิมแข็งแรงเวลามันมาให้โชคให้ลาภมันก็จะให้โชคลาภอะไรที่ดีด้วยเช่นกันนะครับส่วนอีกมุมนึงเดี๋ยวพอช่วงปลายปีเนี่ยช่วงตั้งแต่วันที่3 ตุลาจนถึงข้ามไปถึง13 กุมภาปี 68เนี่ยมันจะเป็นจังหวะที่ดาวพฤหัสเขาเดินถอยหลังเดินช้าหน่อยเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะส่งผลต่อเรื่องของความก้าวหน้าการได้รับการสนับสนุนอะไรมันก็อาจจะมีเกณฑ์กับการล่าช้าไปบ้างไม่ได้เป็นมุมเสียนะไม่ได้แบบว่า ถึงกับไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ว่ามันอาจจะมีเกณฑ์ล่าช้าเพราะฉะนั้นในช่วงที่ดาวเดินปกติก่อน3 ตุลาเนี่ยครับจะลุยอะไรก็ลุยเลยมันก็จะมีโอกาสกับการเติบโตการขยายการเจริญก้าวหน้าได้ดีนะครับก็อยู่ในมุมที่ดีสำหรับคนกรกฎ